สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเรียบเรียงลายประสานเพลง ห้า นาทีของ loso นะครับในท่อนขึ้นนะครับสำหรับในท่อน intro นะครับผมจะลองอัดใส่ลายประสานเข้าไปนะครับเป็นการเล่นลายประสานคู่สามนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำลายประสานกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้งานกับเพลงอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับลายประสานในท่อน intro เพลง ห้า นาทีนะครับเพลงนี้ที่ผมเรียบเรียงแล้วก็อัดลงไปในต้นคลิปนะครับคือผมจะเล่นเป็นลายประสานของคู่สามนะครับเรามาดูที่ทางคอร์ดก่อนในท่อนขึ้นจะมี E minor มีคอร์ด A คอร์ด B minor นะครับในท่อนหลักเนี่ยจะเล่นที่ ตรงนี้เนี่ยตรงที่ปล่อยสายนะครับจะเข้าที่คอร์ด E minor พอดี เพราะฉะนั้นลายประสานนะครับผมจะนับไปเป็นคู่สามเลยนะครับ จะลงคู่ที่สามนะครับตัวที่สามทุกโน้ตเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นที่ E minor ตรงนี้ นะครับตรงที่ทิ้งโน้ต ตรงที่ทิ้งโน้ตเนี่ยเราก็ลงเป็นคอร์ด E minor นะครับก็จะอยู่ในคู่ประสานคู่สามด้วยเหมือนกันนะครับทวนนะครับ พอมาเป็นประสานคู่สาม นะครับโอเคพอมาลายหลักท่อนต่อไป ตรงนี้เนี่ยจะเข้าที่คอร์ด A นะครับ A major ทีนี้ในลายหลักเนี่ยจะเล่นที่โน้ต D นะครับแล้วก็เข้าที่คอร์ด A เลย อ่าพอลายประสานผมก็จะเล่นที่ F sharp นะครับ แล้วเข้า A major ตรงนี้ คือจะเล่น A major ตรงนี้แล้วก็ A major ตรงนี้นะครับจากลายหลัก ลายประสาน อ่าโอเคต่อไปนะครับลายหลักจะเล่นที่ อ่าประสานผมก็จะเล่นที่ ลงคู่สามนะครับตรงนี้จะลงที่คอร์ด B minor แล้ว ลายหลักจะลงโน้ตตัว B ประสานจะลงโน้ตตัว D นะครับก็จะหยุดลายประสานแค่นี้ครับเพราะว่าเราจะเล่นเป็น power chord แล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวผมทวนลายประสานทั้งหมดนะครับ ก็จะเล่นอยู่แค่นี้ครับก็เป็นการเรียบเรียงลายประสานเข้าไปนะครับในท่อน intro เพลง ห้า นาทีนะครับก็ดูไพเราะอีกแบบหนึ่งครับยังไงก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กับเพลงอื่นๆได้นะครับหรือว่าจะนำลูกลายประสานลูกนี้ไปเล่นกับเพลง ห้า นาทีเลยก็ได้นะครับเผื่อว่าที่วงมีมือกีตาร์สองคนอะไรแบบนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ